เราเป็นคนกลางนะระหว่างคนสองคนที่ต่างฝ่ายต่างบอกว่าอีกฝั่งหนึ่ง toxic เราในฐานะคนกลางเราจะทำยังไงต้องถามตัวเองก่อนเลยเรามีบทบาทต้องทำอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดเราไม่ได้มีบทบาทที่จะต้องไปทำอะไรกับเขานั่นหมายความว่ามันเป็นกรรมของเขาสองคนค่ะเป็นเรื่องที่เราต้องจัดการเองยกตัวอย่างนะอันนี้เห็นภาพชัดมากเลยบางทีปัญหาพี่น้องอ่ะมันเป็นปัญหาของพี่น้องแต่ว่าด้วยความรักที่พ่อแม่มีต่อลูกสองคนก็คิดว่าตัวเองจะต้องไปจัดการดังนั้นบางทีมันยิ่งเละเทะมันความสัมพันธ์ของใครนั่นหมายถึงว่าเขาต้องจัดการอันที่สองคือเราเห็นธรรมชาติเราในฐานะคนกลางเห็นอะไรเห็นธรรมชาติค่ะทุกคนรักตัวเองว่าเนี่ยการที่ทุกคนรักตัวเองเขาก็จะชี้นิ้วออกไปข้างนอกเสมอเมื่อมีความผิดนี่คือธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะที่ชี้ออกไปข้างนอกเพื่อให้ตอบสนองความต้องการภายในของตัวเองเราในฐานะคนกลางแค่ทำได้แค่ว่ารู้ว่าใครเป็นอย่างไรเราเนี่ยอยู่เหนือลมบนแล้วเพราะเราเนี่ยจะมองเห็นว่ากับเรื่องนี้นะคนนี้มีข้อดีอย่างนี้แต่เขามีปัญหาอย่างนี้คนนี้มีข้อดีอย่างนี้มีปัญหาอย่างนี้เวลาที่เราจะต้องปฏิสัมพันธ์กับเขามันคือ guideline ที่เราจะมองเห็นธรรมชาติเวลาที่เราจะต้องทำงานกับเขาเท่านั้นเองค่ะ